สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CaBALM Mobile InfiniteCombo นะครับอยู่กันกับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า EP ที่ 45 นะครับและแน่นอนว่ามีเปิดกล่องลอยกระทงต่อด้วยนะครับ มาไปลุ้นกันเลยนะครับ สำหรับจอแรกนะครับ มันจะมีตัวเด็กที่เป็นตัวใหม่2จอนะผมจะบ่อยไว้ที่135ส้มนะครับ เพื่อที่จะ เก็บ ALZ แล้วกันนะครับ อ้าว มีของดีว่ะเพื่อน เดี๋ยวก่อนดูตรงหน้าก่อน ได้60เม็ดนะวันนี้นะครับ60เม็ดก็12กล่องสำหรับ ID แรกนะ โอ้คี16ได้รูนเมจิกแท็กมานะครับ แล้วก็นี่ของดีคืออะไรไหม <laughs> ของดีคือกำไรบอลส้ม ผมจะบอกไอเนี่ยแรมาก <laughs> drop ยากมากนะฮะ แล้วก็มีสร้อยรีซี3นะครับโอเคครับ จอแรกนะครับ เราออกไป ลุ้นกระทงเลยแล้วกันนะครับไป12 กล่องสำหรับ ID แรก กล่อง ลอยกระทง High Box นะครับ High Box High Box ไปลุย เฮ้ยใบแต่ใบอาวุธว่ะ เฮ้ย ใบอาวุธว่ะเพื่อนใบตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ Magic Scam ถือว่าเป็นการเปิดหัวที่ดีนะมีประดับด้วยนะครับเพิ่งเป็นประดับชิ้นแรกที่ผมได้จากกิจกรรมนี้นะ บอกให้นะครับ เดี๋ยวเช็คราคาตอนนี้หน่อยละกันนะครับ นี่ใบนี้อยู่นี่ เช็คราคาใบเมจิกกันหน่อย13,000โอเค ราคาดีนะราคาดีแล้วก็เปิดกล่อง ALZ ต่อนะครับ2กล่อง ได้เป็น 700,000 กับ 800,000 1.5M โอเคนะครับจอแรก ขัดกา1ใบเมจิกอาวุธ1ถือว่าผ่านนะครับเยี่ยมเลยแหละ จอที่2ครับจอที่2ดันหมดนะ บอทไว้ที่135ส้มเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยมีไอ้นี่ด้วยนี่ ไฟเวิร์กด้วยนะครับ อันนี้50เม็ดกับ10เม็ดเป็น60รวมเป็น12กล่องเหมือนกันเลย ดาบนะครับ ใช้ให้หมด เฮ้ยไอ้นี้ก็ได้กำไร ที่ผมตกใจไม่ใช่นะปกติมันได้ยาก <laughs> มันได้ยากจริงใครบอทนี้จะรู้เลย ดันนี้กำไรส้มนี่ drop ยากมากนะครับ กำไรบอลส้ม drop ยากมาก ไปลุ้นกล่องกันนะครับ อ้าวบาร์ปิดเมือง ID แรกใบไปแล้ววันนี้เราจะกี่ใบนะ <laughs> ประยูนบอกว่าใบเดียวก็บุญหัวแล้ว กล่องแดงก่อนนะฮะ ลุย ได้คอตูมมาใส่อีกแล้ว กล่องเงิน2กล่องนะฮะ แล้วก็ กล่องฟ้า ปึ๊บ เรียบร้อย <laughs> ID 2ยับนะไม่มีอะไร ต่อไปครับ ID ที่3นะฮะ กำลังบอทอยู่เลย เพิ่งเข้าดันซะด้วยโอ้โห โอ้โห ไม่มีเลยเพื่อน ไม่มีกำไรเลย ตัวนี้50เม็ดนะครับไฟเวิร์ก ก็10กล่อง ไปลุยกัน ไปลุย กล่องฟ้านี่นะ กล่องฟ้ามันเกินเหลือเกิน มีโอกาสถาวรนะเนี่ย1วันนะครับ จบแล้ว <laughs> จบแล้ว กล่องฟ้า ต่อไปครับ ID ที่4แล้วนะครับ ID นี้ก็ บอลเขียว ดูของกันก่อน ว่ามีกำไรโผล่มาบ้างหรือเปล่านะ ID นี้67ได้13กล่องนะ เฮ้ยมีกำไรแล้วนี่ไงกำไร1อัน โอ้โหแอมในรูอีเวอร์ชันนะขายไม่ได้หรอก คือถ้าเป็นแอมก็น่าจะขายได้แหละนะครับ ถ้าเป็น L14 นะ ไป เปิดกล่องครับ ได้กำไร1อันถือว่าแจ่มแล้ว ตอนวันอีกสักอัน2อัน13กล่องสำหรับ ID นี้ ลุย เรียบร้อย คอสปีคี9นะ โอเคนะครับและ ID สุดท้ายครับ ID หลักของเรา นี่ผมมีอะไรให้ดูผมกำลังบอทนิก <laughs> ไม่แน่ใจว่าบอทไปกี่รอบแล้วนะครับ ผมตื่นมาวันตี 4ตอนนี้ตี 4จะตี 5นะ แต่ว่าบอทไปก็จะครบแล้วแหละนะครับมาดูพร้อมกันว่า ID หลักเราได้นิกสักอันหรือเปล่า ตอนคืนคือบอทบอลเขียวไว้นะได้74อัน74อันเท่าไหร่อ่ะ14กล่องวะ14กล่อง หิน มาแล้วหน้าสุดท้ายแล้วหรือเปล่า นิก โอ้ไม่มีนิกสักอันเลย เสียใจมากนะฮะไม่มีเลยนะน่าจะใกล้ครบแล้วด้วย คือ drop ยากมากเลยนิกเนี่ย drop ยากมากนะ โอ้โห ยังไม่รู้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมรอให้มันลงจบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปทำอะไรวะไม่มีอะไรทำนี่หว่า คือไม่อยากออกอ่ะดันเนี้ยมันลงได้แค่วันละ10รอบนะเอางี้แล้วกันเดี๋ยว ไอ้ของตัวหลักเนี่ยยังไม่เปิดแล้วกันนะครับในส่วนของกล่องลอยกระทงเก็บไปพรุ่งนี้แล้วกันจะได้เปิดเยอะๆหน่อยนะครับ คือโอ้โห เสียใจนึกว่าจะได้นิกโชนเพื่อนนะไม่ได้นะ นิกไม่ได้นี่ไม่พอนะคือต้องบอกว่าที่ผมตื่นมาแล้วมาบอกดันนี้คือดันที่เอาไว้เนี่ยหมด คือขนาดแบบบอทจนดันหมดยังไม่ drop เลยกำไรอ่ะบ้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับ EP ที่ 45 ไม่ใช่EP ที่ 45อะไรถูกแล้วนะครับ <laughs> ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ